The Hero คนต้นแบบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะฮันนี่ชลพรรษาเนเวล่านะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยในรายการ The Hero คนต้นแบบนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงในเรื่องของความรู้ข้อมูลข่าวสารแม้กระทั่งการสื่อสารนั้นในอดีตอาจจะมีเรื่องของขีดจำกัดนะคะ การที่จะยากต่อการเข้าถึง แต่ในปัจจุบันค่ะ ตั้งแต่เราได้เห็นการกำเนิดของอินเทอร์เน็ตขึ้นเนี่ยนะคะ เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาคงทำให้เห็นแล้วนะคะว่าชีวิตของเรานั้นมีความเปลี่ยนแปลงการเข้าถึงข้อมูลนั้นก็ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลสะดวกแล้วก็รวดเร็วอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมนั้นย้อนกลับไปคิดนะคะว่าครั้งแรกที่เราได้เริ่มใช้อินเทอร์เน็ตจำได้ไหมคะเมื่อไหร่ และเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยนะคะ ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันเป็นอย่างไรแหมวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาคุยในเรื่องของต้นกำเนิดอินเทอร์เน็ตในเมืองไทยค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นบุรุษคอมพิวเตอร์แห่งเอเชีย และบิดาอินเทอร์เน็ตของเมืองไทยนะคะ ท่านผู้นี้มีเรื่องราวของชีวิตที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ศาสตราจารย์ ดร.ศรีศักดิ์ จามรมานค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ศรีศักดิ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ถึงมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ อาจารย์คะวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับอาจารย์แบบลึกซึ้งกันเลยนะคะ ช่วงแรกอยากให้อาจารย์แนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ทำอะไรอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญแล้วก็อาจารย์ทำงานหลักๆอะไรบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ก็เป็น CEO Chief Executive Officer ของ College of Internet Distance Education ก็คงจะเป็น CEO คนเดียวในมหาวิทยาลัยไทยนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งอื่นๆอีกเยอะแยะครับ มีประมาณสัก 20 ตำแหน่ง
ค่ะอาจารย์ทำงานแบบว่าหนักมากเลยนะคะอาจารย์เป็น workaholic ใช่ไหมคะอาจารย์บอก
ครับ ผมทำงานวันละ 16 ชั่วโมง สัปดาห์ละ 7 วัน
โอ้โห
คือถ้าวันไหนไม่ทำงานเนี่ยจะปวดหัวตัวร้อน ก็ต้องลุกขึ้นทำงาน
ค่ะแต่อาจารย์ทำงานแล้วมีความสุขนะคะแล้วก็คนอื่นได้รับประโยชน์จากงานที่อาจารย์ได้ทำนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับอาจารย์กันเพิ่มเติมในงานณปัจจุบันนะคะเพราะอาจารย์เองนั้นมีงานมากมายแล้วก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศอะไรต่ออะไรมากมายนะคะเดี๋ยวจะมาคุยกันค่ะแต่ว่าอยากจะย้อนกลับไปนะคะว่าก่อนที่อาจารย์จะมาเป็นบิดาแห่งอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ครับ
กลับไปสมัยเด็กๆเนี่ยอาจารย์เป็นคนอย่างไรนะคะอาจารย์เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ธรรมดาเข้าใจว่าเป็นบุตรของท่านพระยานิติศาสตร์ไพศาล
ครับ ครับ
นะคะอาจารย์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าสมัยเด็กได้รับการเลี้ยงดูอย่างไรเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ครับ ครับ เป็นลูกคนที่ 25 คือในบ้านเนี่ยจะมีคนประมาณ100คน เจ้าคุณพ่อมีลูก 31 คน มีภรรยา 16 คน
ค่ะ
แล้วก็ลูกแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีคนดูแล เพราะฉะนั้นคนเยอะมากเลย เพราะฉะนั้น ทุกวันเนี่ยจะมีคนทะเลาะกัน มีคนต่อยตีกัน เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็สอนบอกว่าอย่าไปเห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็น อย่าไปดู อย่าไปได้ยินสิ่งที่ไม่ควรจะได้ยิน เพราะฉะนั้นผมก็จะทำใจสบายๆไปได้เรื่อยๆเลย
อาจารย์เป็นลูกคนที่25
ของเจ้าคุณพ่อเป็นลูกคนเดียวของแม่
ค่ะ อ๋อค่ะและในจาก31ท่านเนี่ยนะคะ
ฮะ
มีลูกชายกี่คนลูกสาวกี่คนคะ
ส่วนมากเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็ผู้ชายมีไม่ค่อยกี่คนแล้วก็เจ้าคุณพ่อเนี่ยจะมีวิธีว่าถ้าใครทะเลาะกันให้พ่อเห็นเนี่ยจะถูกเฆี่ยนคนละ3ทีเป็นค่าทนายแล้วเสร็จแล้วถึงจะมาพิพากษาอีกทีว่าใครทำความผิดเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราทะเลาะกันอยู่พอเห็นพ่อเดินมาเราก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสเปลี่ยนโทนทันทีเลย
เล่นละครเลย <laughs> ตบตาใช่ไหมคะเพราะโดนตีทั้งสองฝ่าย
เล่นละครเลย ครับ ทั้งสองฝ่ายเป็นค่าทนายก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยสอบสวนว่าใครผิดค่อยตีต่ออีกทีนึง
ค่ะ <laughs> อย่างนี้แปลว่าในช่วงเด็กๆจะว่าไปแล้วถ้าอยู่ในครอบครัวที่ใหญ่ก็ต้องสนุกสนานใช่ไหมคะ
สนุกสนานมากเวลาพ่อไปประชุมนะครับเราจะตั้งกองทัพรบกันเป็นกองทัพไทยกองทัพพม่า ตัดก้านกล้วยมาเป็นม้าแล้วก็ตัดไอ้หมากเขียวนะฟันกันเละหมดเลยพอเจ้าคุณพ่อกลับมาเนี่ยโดนเฆี่ยนหมดทุกคนเลย
<laughs> อ๋อ คุ้มไหมคะอาจารย์ถ้าอย่างนั้น
<laughs> ก็สนุกแล้วก็บ้านอยู่ที่ถนนข้าวสารเพราะฉะนั้นก็ใกล้ๆกับสนามหลวงเวลาเขามีงานเนี่ยพ่อก็ไม่ให้ออกจากห้อง
อืม ค่ะ
ก็ให้เราอยู่ในห้องพอเราคิดว่าพ่อนอนแล้วเนี่ยทุกคนก็จะปีนหน้าต่างออกมาแล้วก็วิ่งไปเที่ยวที่สนามหลวงพอตอนดึกๆสักตีหนึ่งเรากลับมาเนี่ยพ่อก็จะยืนรออยู่ที่ประตูพร้อมกับไม้เรียว
อ๋ออันนี้แปลว่าตอนโตขึ้นมาหน่อยแล้วใช่ไหมคะ
ตอน
แสดงว่าตอนเด็กๆอาจารย์ก็ซนใช้ได้เลยไหมคะเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะสนครับ โรงเรียนเนี่ยอยู่ติดกับบ้านเพราะฉะนั้นถ้าครูสอนไม่ดีหรือไม่พอใจผมก็จะวิ่งหนีกลับมาที่บ้านถ้าไม่มีอะไรทำเพราะคนอื่นเขาไปเรียนหนังสือหมดผมมีอยู่ครั้งหนึ่งเอาหลอดด้ายสีต่างๆเนี่ยนะครับมาทำเป็นใยแมงมุมขึงทั่วห้องหมดเลย แม่กลับมาก็โดนตี
โอ้
แล้วก็จะวิ่งเล่นกันทั้งวันเลยเล่นตีเล่นไล่จับเล่นเตย
ค่ะ
มี พี่เลี้ยงเนี่ยจะต้องหิ้วปิ่นโตตามแล้วคอยป้อน
โอ้โหอาจารย์คะอย่างนี้ต้องเรียกว่าอาจารย์เป็น CEO แห่งความซุกซนในสมัยเด็กด้วยไหมคะเนี่ย
ก็คงจะได้มั้งครับ
<laughs> ค่ะอาจารย์คะแล้วอาจารย์เรียนที่ไหนมาบ้างคะตอนสมัยเด็ก
เริ่มทีเดียวก็โรงเรียนข้างบ้าน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไม่จดงานเลยเพราะว่าคุณแม่จะจดให้คือคุณแม่บอกว่าเอาสมุดจดของเพื่อนๆมาแล้วก็แม่จะจดให้เพราะฉะนั้นลายมือผมจะดูไม่ได้เลยจนเดี๋ยวนี้ลายมือก็ดูไม่ได้บางแห่งเนี่ยเขาใช้ลายมือผมไว้สอบเลขาถ้าเผื่อใครอ่านไม่ออกคนนั้นก็ไม่ได้เข้ามาทำงาน
ๆแบบ short note อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่คุณแม่จดให้
คุณแม่จดให้
จดอยู่นานไหมคะกี่ปีคะอาจารย์
ตั้งจนกระทั่งถึงป. 4
ป.4 เลยเหตุผลคุณแม่บอกไหมคะว่าทำไมคุณแม่ถึงจดให้
ครับ คุณแม่บอกจะได้ฟังได้เต็มที่คือกลับจากโรงเรียนเนี่ยจะมีขนมให้รับประทานเยอะแยะเลยแต่รับประทานไม่ได้จนกว่าจะสรุปให้คุณแม่ฟังเสร็จว่าวันนี้เรียนวิชาอะไรได้ความว่ายังไงบ้างแล้วก็ยืมสมุดใครเข้ามาเดี๋ยวแม่จะจดให้แล้วค่อยไปอ่านอีกทีครูเขาขอไปเป็นตัวอย่างเลยเขานึกว่าผมทำดีมาก
แสดงว่าคุณแม่นี่ค่อนข้างจะมีวิธีการเลี้ยงดูที่ไม่เหมือนใครนะคะ
ครับแต่ว่าแม่จบแค่ป.4
ค่ะ
นะเท่านั้นเองแต่ว่าแม่เรียนภาษาอังกฤษเองเรียนแต่งกลอนเอง
ค่ะ แล้วคุณแม่ก็เลยถ่ายทอดเรื่องเหล่านี้มาสู่อาจารย์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์สมัยเด็กๆ พอเรียนโรงเรียนแถวข้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ในวัยมัธยมหรือว่าจนกระทั่งมาศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยอาจารย์เรียนที่ไหนคะ
ครับ โรงเรียนเทพศิรินทร์ก็คือพ่อเป็นนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์เพราะฉะนั้นพ่อก็ฝากให้เขาก็รับเลยแล้วก็คุณแม่จะมีวิธีว่าหน้าผลไม้อะไรก็จะใส่
ค่ะ
เป็น ถาดเป็นอะไรไปให้อาจารย์ทุกคนเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เกรงใจไม่มีอาจารย์คนไหนตีผมเลย
<laughs> เพราะว่าได้รับประทานขนมอร่อยๆ
แล้วก็บอกว่าเป็นลูกเจ้าคุณนิติศาสตร์
<laughs> แต่อาจารย์เป็นคนเรียนดีมาด้วยไหมคะ
ตั้งแต่ตอนม.1 เนี่ยนะฮะ สอบครั้งแรกเนี่ยครูก็ให้เต็มทั้งๆที่ผมทำผิดบางข้อ
อ้าว
เพราะว่าครูเขานึกว่าควรจะได้เต็มคือตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยต้องพยายามดูหนังสือเพื่อจะให้ได้เต็มแล้วก็พอตอนม.5
ค่ะ
เนี่ยสอบเทอมแรกพอเปิดเทอมมาอีกทีครูเขาก็มาเรียกว่าเด็กชายศรีศักดิ์ จามรมานเก็บกระเป๋าเดี๋ยวนี้ก็ถามว่าเรื่องอะไรเขาบอกเธอสอบได้ที่1พาสชั้นไปม.6
โอ
พาสชั้นไปม.6
้
เนี่ยเจอคนติวให้คือสมบัติเมธานี
<laughs> เป็นรุ่นพี่เหรอคะ
รุ่นพี่แต่ว่าตอนหลังก็เป็นรุ่นเดียวกันเพราะพาสไปอยู่ม.6 ด้วยกัน
อ๋อ
แล้วพอสอบครั้งแรกที่ม.6 นี่ผมได้ที่1วิชาเลขคณิต
ค่ะ
ส่วนวิชาอื่นๆสอบตกเพราะว่าไม่รู้อย่าง เป็นเลขาคณิตเนี่ยไม่ได้ท่องอะไรเลยไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ค่ะและอาจารย์พอเรียนที่เทพศิรินทร์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็มีเกรดค่อนข้างดีเสร็จแล้วพออาจารย์จบม.6 เนี่ยนะคะอาจารย์ต้องไปต่อมหาวิทยาลัย
อย่างฮะไปโรงเรียนสมัยนู้นมีถึงม.8
อ๋อม.8
เพราะฉะนั้นครูเขาก็ไม่อยากจะให้ออกไปเขาก็บอกว่าถ้าใครจะย้ายไปที่อื่นแล้วไปสอบตกเข้าไม่ได้เนี่ยกลับมาไม่ได้กลับเราก็รวมกันหลายคนเราก็บอกงั้นเราไปโรงเรียนเตรียมแล้วก็ไปสอบเข้าโรงเรียนเตรียมก็สอบเข้าได้
ค่ะ
ก็เรียนโรงเรียนเตรียมอยู่สมัยนั้น2 ปีแล้วก็เป็นประธานเชียร์สีเขียว
ประธานเชียร์สีเขียว
ของโรงเรียนเตรียม
มีนัยยะอะไรไหมคะอาจารย์
ก็คือมีคนเขา คงจะเห็นความสามารถหรือเห็นความซนเขาก็เลยเลือกให้เป็นประธานเชียร์
ทีนี้อาจารย์พออาจารย์จบเตรียมอุดมแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ไปเรียนที่ไหนต่อ
เจ้าคุณพ่ออยากจะให้เป็นนักกฎหมายเหมือนเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่าการว่าความทำอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าเห็นว่าเจ้าคุณพ่อแสดงให้เห็นว่าการใช้ฝีปากของทนายเนี่ยสำคัญกว่า คดีจริงๆก็เลยบอกมันไม่เรียนกฎหมายคุณแม่ก็อยากจะให้เรียนหมอพอดีก็ถามเพื่อนๆมาเรียนอะไรดีเขาบอกเรียนวิศวะกันดีกว่าก็เลยไปเข้าจุฬาเรียนวิศวะ
อ๋อ ค่ะแล้วก็จากจุฬาเสร็จแล้วอาจารย์เรียนด้านวิศวกรรมศาสตร์
วิศวะโยธาสมัยนั้นเพราะว่าอันดับหนึ่งคือโยธา
อ๋อวิศวโยธา ค่ะ
เสร็จแล้วพอตอนจะจบเนี่ยเขาก็เปิด AIT แล้วก็มีทุนให้ก็เลยไปสอบแข่งกับเขาก็สอบชนะอาจารย์อาจารย์ที่สอนอยู่เขาไม่เห็นด้วย
<laughs> โอ้โหอาจารย์แซงหน้าอาจารย์อีกด้วย
ก็ได้เข้าไปอยู่ที่ AT ทีนี้ระหว่างที่ AT เนี่ยก็พอดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสที่อเมริกา
ค่ะ
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยจะนำคอมพิวเตอร์มาใช้ก็จะต้องหาคน ทางนั้นเขาก็เลยขอทุนจากรัฐบาลอเมริกันและประกาศว่าถ้าใครสอบได้ที่1ก็จะให้ทุนไปเรียนปริญญาเอกคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ผมก็เลยลองดูว่าในบรรดาเพื่อน18คนเนี่ยแต่ละคนได้คะแนนอะไรยังไงบ้างก็เห็นว่าเรามีทางจะได้ที่1ก็เลยตั้งใจเต็มที่แล้วก็ได้ที่1
อาจารย์เป็นคนสนใจด้านนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะก่อนหน้านี้
ไม่มีใครรู้จักคอมพิวเตอร์สมัยนั้นเมืองไทยไม่มีคอมพิวเตอร์เผอิญเขามีทุนให้
ใช่ ค่ะ มันเป็นอะไรที่ใหม่มากย้อนกลับไปสักกี่สิบปีที่แล้วนะคะในปีนั้น
50 ปี
50 ปีที่แล้วแอบบอกอาจารย์นี่70 กว่าๆแล้วนะคะอาจจะดูไม่เหมือนนิดนึง50 กว่าปีที่แล้วเป็นเรื่องที่ใหม่มาก
ใหม่มากไปที่อเมริกาก็ไม่มีหลักสูตรปริญญาเอกคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เขาก็เลยตั้งหลักสูตรพิเศษให้เขียนเอาไว้ชัดเจนเลยว่าเพื่อจะเตรียมให้คนที่จบปริญญาเอกเนี่ยมาเป็นผู้นำคอมพิวเตอร์ในเมืองไทย
อืมแล้วอาจารย์ก็ได้ทุนตรงนี้แล้วก็ไปเรียนที่เมืองนอก
ครับไปด้วยกัน3คน ผมจบ2ปีครึ่งคนอื่นคนหนึ่งไม่จบ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งหลายปีถึงจะจบ
ค่ะ
ทีนี้ระหว่างที่เรียนเนี่ยผมก็ดูหนังสือวันละสัก16ชั่วโมงสัปดาห์ละ7วันก็เลยขอสัญญาเขาไว้ว่าผมจบเมื่อไหร่เนี่ยขอฝึกงานที่IBM
ค่ะ
สัก3เดือน
ค่ะ
ผมจบวันที่13มิถุนาเขาไปรับผมให้กลับมาเมืองไทยวันที่16มิถุนาให้มาสอนก็เขาไม่รักษาสัญญาผมก็ไม่รักษาสัญญาเขาพาผมไปที่วอชิงตันผมวิ่งหนีขึ้นรถเกรฮาวด์
ทำไมล่ะคะอาจารย์ไม่อยากอยู่
ไปที่ เอาไม่ใช่ก็อยากอยู่แล้วเขาไม่ให้อยู่เขาจะให้กลับมาสอนเลย
อ๋อ โอ้
ก็เลยไปที่ ตรง border ตรงชายแดนนะก็บอกผมจบปริญญาเอกคอมพิวเตอร์หางานที่แคนาดาได้ไหมเขาบอกในมหาวิทยาลัยอยู่ตรงนั้นผมไปสมัครเขาก็รับเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็อยู่ที่แคนาดากี่ปีคะจากนั้นั้
ต งใจจะอยู่เมืองนอกเนี่ยปีเดียวแต่เผอิญผู้ดูแลนักเรียนเนี่ยเขาทำจดหมายไปถึงทุกมหาวิทยาลัยบอกไอ้คนไทยเนี่ยมันชอบสนุกอร่อยสบายมันไม่ทำงานจริงหรอกทำงานไม่ได้ผลไม่มีทางได้เป็นศาสตราจารย์ผมได้รับจดหมายนั้นจากเพื่อนผมก็เลยบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าท้ากันอย่างนี้ผมจะอยู่จนกว่าจะได้เป็นศาสตราจารย์
ค่ะแล้วอาจารย์เป็น
อยู่ทั้งหมด 14ปี
14 ปีอาจารย์เป็นคนไทยคนแรกด้วยใช่ไหมคะที่ได้ปริญญาเอกด้านนี้
ฮะ ครับ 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 แล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้เป็นศาสตราจารย์ในอเมริกาตั้งแต่อายุ36
โอ้โหอาจารย์คะขอปรบมือให้อาจารย์หน่อยนะคะอันนี้คือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมากๆเลยนะคะจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของคอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ตตลอดต่อเนื่อง14
<laughs> ขอบคุณนะ ครับ
ปีที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา
ครับ วิชาแรกที่ผมสอนเนี่ยได้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ทางคณิตศาสตร์ เสร็จแล้วพอไปอีกมหาวิทยาลัยก็ได้เป็นรองศาสตราจารย์ทางคอมพิวเตอร์กลับมาเมืองไทยเนี่ยได้เป็นศาสตราจารย์ทางสถิติประยุกต์เปลี่ยน field ไปเรื่อยๆแต่ความจริงมันก็เรื่องคอมพิวเตอร์ทั้งนั้น
อืมค่ะ
แล้วก็ตอนจะกลับเข้าอเมริกาเนื่องจากผมหนีไปเขาก็ห้ามไม่ให้กลับเข้าอเมริกาเพราะฉะนั้น Senator สจวตไซมิงตันของรัฐมิสซูรีนะต้องทำเรื่องเข้าสภาขออนุมัติให้ผมเข้าไปเป็นอาจารย์ได้
เคลียร์กันยังไงคะอาจารย์เขาถามเราไหมคะว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้
ก็อธิบายเขาฟังเขาก็เข้าใจ
ค่ะ สุดท้ายอาจารย์กลับเข้ามาในอเมริกาได้
ครับ
นะคะแล้วก็อาจารย์ได้ไปอยู่ในมหาวิทยาลัยดังๆมากมาย
ก็อยู่2มหาวิทยาลัยแค่นั้นอยู่มหาวิทยาลัยมิสซูรีเนี่ยได้เป็น Director of Graduate Study
ค่ะ
เนื่องจากคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่มีคนเขาก็เลยให้คนไทยไปเป็นนายของฝรั่ง
อืมเสร็จแล้วที่นิวยอร์กล่ะคะ
อันนั้น คือในอเมริกาเนี่ยครับพวกนักคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะย้ายงานบ่อยมาก ผมย้ายงานในแคนาดาในอเมริกาเนี่ยทุก3ปี คือเวลาเราไป present paper ที่ไหนไปแสดง ที่งานไหนเนี่ยเขาก็จะถามอยากย้ายไหมเราก็บอกไม่อยากย้ายอีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาบอกเขาขึ้นเงินเดือนให้ 25% ผมก็บอกไม่เอาอีกอาทิตย์เขาก็บอก 50% เอาไหมผมก็บอกไม่เอาอีกอาทิตย์ 75% ก็ไม่เอาพออีกอาทิตย์
ไปไหมคะ
100% 100% นี่ผมจะใจอ่อนทุกที
<laughs> โอ้โหถ้าไม่ไปก็แบบท่านนี่ว่าอาจจะเป็น 200% นะคะอาจารย์งั้นแสดงว่าอาจารย์มี
<laughs> คงไม่ได้
demand ในตลาดในส่วนคอมพิวเตอร์มาก
คอมพิวเตอร์มี demand มากเลยเพราะว่าคนไม่พอใช้
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไทยเป็นคนเอเชียซึ่งหลายๆคนมองว่าจะสู้คนต่างชาติคือฝรั่งไม่ได้แต่ในกรณีของอาจารย์ก็พิสูจน์แล้วนะคะ
ครับคือทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันใครๆก็ถ้าเก่งจริงก็สู้กับเขาได้ ก็พอดีมีญาติรู้จักกาจอมพลถนอมจอมพลประภาสก็ไปกราบท่านท่านก็บอกกำลังจะตั้งศูนย์คอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่กระทรวงมหาดไทยขอให้มาเป็นผู้อำนวยการผมก็ say yes to me no คือผมบอกว่ายินดีจะกลับมาแต่ผมเป็นศาสตราจารย์เต็มขั้นอยู่ในอเมริกาเพราะฉะนั้นถ้าจะให้กลับเมืองไทยก็ต้องได้ตำแหน่งสูงสุด
The Hero คนต้นแบบ